ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ พบกับผมพจแมน Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่น Johnny เห็นมีคนขอมาว่าอยากดูฆาตกรตัวอื่นบ้าง นี่ผมเลยกด Johnny มาเพราะหนุ่มหน้ามนมาเพราะคนหลายใจดูเขายิ้มซะก่อน ผมเล่นสายเก็บเลือดมาแล้ว ผมเล่นสายวิ่งเร็วมาแล้ว ฉะนั้นวันนี้ผมจะลองเล่นแบบเน้นตีแรงเลยนะ เอาให้แบบแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายอย่างเงี้ยสายไล่ล่าเลย perk ที่ผมจะไปในวันนี้หนึ่งก็คือ Feral Feral เนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มค่า strength เราเนี่ยเองผ้าสีส้ม มันจะทำให้ตีแรงขึ้นนะ อันนี้ธรรมดาแค่เพิ่ม stat เฉยๆ เพราะผมอยากให้มันตีแรงแบบสุดกู่ไปเลยไง อันที่ 2 จะเป็นนี่เลย Serrated อันเนี้ยเวลาเราตีใครอ่ะ ถ้าเราถือ perk นี้อยู่อ่ะ เลือดเขาจะไหล 1 HP ต่อ 1 วิ เป็นเวลา 3 วิด้วยกัน ให้เราเวลาตีเขาแล้วเขาร้องแบบ โอ้โอ้อย่างเงี้ย เพิ่มความทรมานนั่นเอง perk ที่ 3 ก็จะเป็น Tracker Target อันนี้เอาไว้แบบเผื่อเราไม่ไหวให้เพื่อนมาช่วยนะ เวลาเราตีใครเนี่ย มันจะ track ให้ฆาตกรฝั่งเราเห็นอีก 2 วินั่นเอง ซึ่งถ้าอัพตันเนี่ยจะเห็นตั้ง 5 วิเลยนะ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยโกงอยู่ ของปู่ผมเอามาเป็นทำให้เพื่อนทุกคนตีแรงขึ้นนะเพราะเราเล่นสายตีแรงอยู่แล้ว skill เนี่ยผมจะอัพให้เป็นอันกลางนะ เพิ่มระยะในการมองเห็นรอยเท้าของผู้รอดชีวิตนั่นเอง มาที่ stat เมื่อเราเล่นสายตีแรงเนี่ย ก็อัพ damage ให้ตันไปเลยละกัน ที่เหลือเนี่ย ผมมาอัพ endurance ให้วิ่งได้หน่อย นี่จะเป็นยังไงจะฆ่าคนได้บ้างไหม หรือจะโดนคนจุกยับหัวปั่น ก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's getting on Johnny มันหล่อนะคุณผู้ชมนะ ผมว่าหน้าตามันดีสุดในบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเกิดฝั่งนี้ เดี๋ยวผมไป ไอ้นี่ก่อนดีกว่า อะไรนะ เปิดแบต อุ๊ยตรงนี้มีเลือด เก็บก่อนดีกว่า แวะเก็บก่อน แวะเก็บก่อน แล้วก็ตรงนี้เป็นแบตครับ อันนี้อย่าลืมเปิดกันนะ ใครเล่นผีอ่ะ ไม่งั้นเขาออกง่ายเกินนะ มาถึงพลิกล็อกอันเดียวออกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดแบตก็จะถ่วงเวลาเขาได้อีกหน่อยนึงเผื่อวิ่งมาทัน ป้าบเขาให้ เรียบร้อย ไฟเป็นสีแดงแล้ว เรียบร้อย เราเป็นสายตีแรง bleed เลือด ฉะนั้น ผมต้องไล่ว่ะ เดี๋ยวรอปู่ตื่นแล้วเดี๋ยวลงไปช่วย Leatherface เลยถ้าเขายังไม่ขึ้นมา บางทีก็อาจจะฆ่าได้ตั้งแต่แบบ phase ใต้ดินเลยนะ ถ้าผมลงไปช่วย เพราะว่าถ้าสายเนี้ย Johnny มันตีแรงมากเลยนะ 2-3 ทีก็น่าจะตายอะพวกตัวเลือดน้อยๆแบบซอนนี่แบบคอนนี่อะไรอย่างเงี้ย 2-3 ทีก็น่าจะตายแล้ว
How the hell did those kids find us? I should have been more careful.
แต่ถ้าแอนนานี่รู้กันตัวอึดเกิน ลงไปได้ยังอ่ะ ปู่ตื่นยังอ่ะเมื่อกี้จำไม่ได้โอ้ยยังไม่ตื่นว่ะ งั้นเดี๋ยวผมต้อง รีบเก็บเลือดละ อย่างนี้คือเขายังไม่ขึ้นมาจากใต้ดินแน่นอนคุณผู้ชมเพราะว่าปู่ยังไม่ตื่นนะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนเก็บเลือดก่อน ถ้าเวล1แล้วเดี๋ยวผมจะรีบลงไปช่วย Leatherface เลย ฝั่งโน้นจะมีถังหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเดี๋ยวเขามาเนียนตรงนี้ ตรงนี้ถังหนึ่งเอ้ย เพื่อน เป็นไรอะวางกับดักเหรอ ทำไมท่าเป็นอย่างนั้นน่ะ ด้านนี้เก็บหมดแล้ว ผมให้ปู่ก่อนดีกว่าตื่น ยังอะ
Here you go, old man.
น่าจะยังนะน่าจะเหลืออีกนิดนึง ยังจริงด้วย ต้องตามเก็บเลือดก่อน เพื่อนเป็นไรอ่ะเพื่อนบั๊กเหรอ ฝั่งนี้เก็บยังไม่เก็บข้างบนส่วนใหญ่จะมีอีกถังหนึ่งนะ ผมขึ้นไปดูข้างบนก่อน ตรงนั้นด้านซ้ายมีถังหนึ่ง เก็บคนเดียวทรมานสุดเลยคุณผู้ชม อย่าปล่อยเพื่อนเก็บคนเดียวนะใครเล่นน่ะ ช่วยบ้าง น่าจะตื่นแล้ว
It always
เขายังไม่ขึ้นมาจากใต้ดินเลยอ่ะ จนผมให้เลือดปู่เต็มเนี่ยนานมากนะ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเลยไปช่วย Leatherface เพื่อนน่าจะจากเราไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> นั่งย่ออยู่เป็นวันแล้ว นี่ผมโชว์ skill ให้ดูของ Johnny มันจะ track เท้าได้
I'll find you.
skill ไปเลยนี่ตรงนี้มีที่หนึ่ง
Worry about that.
เดี๋ยวดมก่อนเอ้ยผมยินเสียงนี่ไง ไปไหนเอ้า ตายเลยเหรอ สงสัยเจ็บมาหนัก ยังไม่ได้ใช้ skill เลยโธ่ตรงเอ้ยข้างหน้ามีคนนึงคอนนี่ นี่ผมให้3ทีอะ ถ้าเขาไม่ได้อัพเลือดมานะถ้าเป็นแบบ อัพ stealth 1 2 3เอ้าอ้างล้มเลยครับ <laughs> ทำไมมัน execute ไม่ได้อ่ะ เขาเจ็บมาอยู่แล้วเหรอ ติด bleed เลือดไหลตายผมไม่ได้ kill เฉยเลยเฮ้ยข้างหน้าอีกคนนึงฟาด เอ้า ทำไม โดนมาอยู่แล้วเหรอ ผมไม่ได้ kill เลยอ่ะไม่ได้ kill ดีๆเลยอ่ะ ยังไม่ได้ใช้ skill ด้วย เดี๋ยวต้องรีบหาอีกคนแล้วหวังว่าจะได้ใช้ skill อีกคนอยู่ไหน จะได้รีบจบ ไม่อยากทรมานเขามากอ่ะสรุปเขาจุกตึงทรมานกูแทน <laughs> อุ๊ยข้างหน้ามีรอยเท้า เพิ่งได้ใช้ skill เนี่ยตายไป3คนแล้ว นี่ครับมันจะเห็นเป็นรอยเท้าอย่างนี้เลยนะ โกงอยู่นะ Johnny อ่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ตีค่อนข้างแรงด้วย ตามรอยเท้ามาเฮ้ยตรงนี้มันเป็นรูต้องอ้อมครับ ฝั่งโน้นเหรอ เดี๋ยวผมอ้อมไปดูรอยเท้าเขาอีกฝั่งดีกว่า
Time to play.
ถึงเวลาเล่นแล้วนี่เจอรอยเท้าแล้ว ตามไปเลย โอ้โหรอยเท้าดูสับสนนี่ไงข้างหน้าอันนะฟาด จะไปไหน รอด้วย วิ่งเร็วมากโอ้โหมันอึด เรียบร้อย มันตีแรง อันนานี่ปกติถ้าเป็น sissy ตีนี่เป็นวันอะ มันอึดมาก ผมไม่จุใจเลยคุณผู้ชมตาเนี้ย เอาเพื่อนเพิ่งมาก็ GG ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันเกมที่2กันเลยดีกว่าตามเมื่อกี้เหมือนไม่ได้เล่นเลย มาแล้วมาแล้วหวังว่าจะได้ใช้ skill อู้ ปู่ตื่นเลย เอาว่ะ เหมือนคนจะช่ำนะตานี้เดี๋ยวเก็บเลือดก่อนไหนๆก็เดินผ่านแล้ว ด่าน Structure House ตรงนี้มีถังหนึ่งครับ ผมว่าเพื่อนน่าจะช่วยเก็บเลือดนะตอนนี้เหมือนเพื่อนเขาอาศัยเก็บเลือดมา ผมจะได้ไปไล่เขาแบบไม่ต้องกังวลมากว่าปู่จะไม่มีเลือด เมื่อกี้ปู่ตื่นแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปช่วย Leatherface เลย ล็อกด้วยกลึบ โอเคกด skill มา อยู่ไหนจ้า ถ้าเจอมันจะเป็นนี่ไงแบบนี้โอ้โหเนียนมากมั้ง แม่สาวเสื้อฟ้าอ้อม ตรงนี้มันจุก ตรงนี้มันไล่ยาก อ้อมไกลเหลือเกินเปิดไฟก่อน ผมว่าอาจจะต้องปล่อยเขาไปก่อนนะคนนี้เดี๋ยวผมเนียนก่อนดีกว่านี่ไม่อยู่แล้วจ้า <laughs> มันไปนู่นแล้ว <laughs> ตาม ตรงนี้มันไปไม่ได้อ่ะ ต้องอ้อมไกลเลย
Worry about that. Time to
กด skill มานี่รอยเท้าอยู่ตรงนี้ครับ Leatherface น่าจะไล่อยู่นะเอาหายไปแล้วรอยเท้า ตามนี่อยู่ตรงนี้
Where did you go?
ทางซ้ายมีเสียงนะทางซ้ายอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็นไม่รู้ก่อน เขาอ้อมมาด้านหลังคนหนึ่ง ไปไหนละ อุ้ยมีคนไปปักอกปู่ ได้แค่ใบ skill ครับเพราะว่าเวล0อยู่แล้วยังไม่มีใครให้เลือด นี่ไงน่าจะคนที่ไปปักอกปะ รอยเท้า ขึ้นมาด้านบน ตามมาเรื่อยๆเขาออกรูนอกแน่เลย
Always so careless.
เดินไปอ้อมไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่าผมว่าเขาไปแล้วแน่เลย
You know, I was actually kind of fond of that girl.
โอ้ยยังอยู่ว่ะยังอยู่
I didn't really want to hurt
กลับไปที่เดิม
But, as they say,
มัน IQ สูง
family first.
มัน calculated ผมไม่ยอมว่ะ ผมต้อง ฟันเขาให้ได้ปิดรูนี้ก่อนไม่งั้นมันจุกยับตรงเนี้ย น่าจะกลับลงไปข้างล่างหรือไม่ก็ไปเอาวาล์วมานะนั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นผมส้มๆเมื่อกี้หนูหนีพี่ไปได้นี่ดักรอเลยฟาด เฮ้ย
You're just delaying the inevitable.
ฟาดล่วงหน้า
You hear me?
อุ้ยวาวเปิด ผมไม่สนละผมอยากไล่ตัวนี้ ฝั่งซ้ายเดินมารี stamina แล้วก็วิ่งมาทางนั้นทางตันลูก ขึ้นไม่ได้หรอก ไอ้หยา ไปไหนเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งโจ นี่ไงฟาดคอแบบ 300% ปาดเลือดปาดเลือด เรียบร้อยไปหนึ่งศพครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อผมว่าเขายังอยู่ข้างล่างกันคนที่เหลือ ไม่ให้ด้วยเลือดปู่ตานี้ ให้มาหลายตาแล้ว มีคนเปิดประตู ดัก เลย
You're all gurgle and no guts. I thought you were tougher than that.
เฮ้ยมันวิ่งกลับไป
Nah. Got nothing.
ทางนี้เหรอ ทางไหนแล้ววะ วิ่งไปด้านหลังแน่เลย ใช่ไหมเดี๋ยวเดินมาเช็ครอยเท้าตรงนี้ไม่มี gate open แล้วจ้า ออกแน่ๆหนึ่งคนผมว่าอย่างน้อย ตอนนี้ผมเล่นแบบไม่โซนอะไรทั้งนั้นเรียบร้อยหนึ่งคนไปแล้ว หนึ่งคนหวังว่าจะแค่คนเดียวนะ นี่ พลิกล็อกอยู่พลิกล็อกอยู่ แม่นาศพแม่สาวผมส้ม ไปไหน นี่ เขาจุกเข้าห้องเทพแล้วจุกห้องนี้ผมเกลียดมากเวลาเล่นเป็นผี ทางออกโคตรหลายทาง เดินรี stamina ก่อน วิ่งมาฝั่งนี้ นี่ไงรอยเท้า ขอเลียรอยเท้า <laughs> ตามไปเลย คนนี้เล่นเป็นเวลาเจอ Johnny ต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละครับ เข้าแบบ เข้าซอกเข้าซอย Johnny มันตามไม่ได้นะ เกตยังไม่ปิดอีกอะ ประตูวาล์วผมว่ามันเป็นประตูที่เปิดนานที่สุดแล้วนะ กว่ามันจะปิดนี่แบบโอ้โห สามารถออกสีได้แบบชิวๆเลยอะนี่ไงอยู่ฝั่งนี้ ตามครับ แกทำให้ฉันดูแย่ ฉันตามไม่ได้ผมต้องฆ่ามันให้ได้อีตัวเนี้ยไปทางนี่เดี๋ยวเจอรอยเท้าผมสแกนก่อน ฟุตปรินท์มาบเขาให้ ทางนี้เข้ารูอีกแล้ว ทางนี้ดักได้ครับไม่ไกลมาก แต่ผมว่าไม่ทันว่ะเขาหานี่อยู่เขาหาเศษกระดูกอยู่ นี่คนหนึ่งนะเนี่ยหรือคนเดิม น่าจะรอยเท้าเขาแหละ คนนี้มันจุกช่ำครับ จุกตึงมาก ไปแล้ว นั่นแน่ทำเป็นเนียนเปิดแต่ไม่ไป พอดีเป็น Johnny ไงเข้าห้องเทพอีกแล้ว เขายังอยู่ในนี้ครับเขายังไม่ขึ้นเขาไปเปิดวาล์ว ปิดทันอย่างนี้ปิดทันอยู่ใกล้ ทางมันงงจังวะด่านเนี้ย ผมยังจำ map basement ด่านนี้ไม่ค่อยช่ำเลย ไปปิดวาล์วก่อนงั้นเดี๋ยวออกชิวเกิน เขาน่าจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วแหละแบบไปรอออกทางวาล์วแต่เขาไม่รู้ว่าผมหมุนอยู่นี่ ขัดขวาง ถ้าเข็มมันไปสุดสีเขียวคือประตูมันจะเปิดนะแต่ฆาตกรมันสามารถมาปิดก่อนได้ อย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะออกไม่ได้แล้ว ผมจะไล่เขาต่อ ปู่เวล3นี่ล่วงมาคนหนึ่ง รอเลยครับฟาด ฮิตเดียวตาย โดนมาหนัก จูลี่ เหลือไอ้คอนนี่มันเป็นอลิผม โอ้โหคอหักเลย ขอโทษนะจ๊ะ เหลือคอนนี่คนเดียว อยู่ข้างบนแล้วแน่เลย อ๋อนี่ไงมาไปปักอกปู่พอดีอยู่ข้างบนแล้วครับ อันนี้เพื่อนน่าจะไล่อยู่นะ เพื่อนไม่น่าปล่อยส่วนใหญ่คนปักอกเสร็จเขาจะเดินไปข้างล่างนี่ผมเจอรอยเท้า ขอดมรอยเท้าหน่อยจ้า ไม่น่ายากแล้วอย่างนี้ ผมน่าจะตามเขาเจอ ลงไปข้างล่างจริงด้วย หนีเนียนยากนะกับ Johnny อ่ะ ตามไปตามไปอยู่แถวนี้แหละ ไม่เอาเข้าซอย อ้อมมาละกัน อยู่ไหนอ่ะไอคนนี้มันช่ำสุดแล้วเนี่ยตึงเกินนี่รอยเท้าต่อ ขวา โหเปิดวาล์วอีกแล้วไอคนนี้มันจะออกทางวาล์วให้ได้เลย นี่ไปไหน เหนื่อยพอดี ตามครับ เดี๋ยวปิดวาล์วก่อน โอ้จะสีเขียวแล้วด้วยน่าจะทันนะ นิดเดียวเองอะ เฮ้ยทัน no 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 ไม่ยอมหรอกครับ ขอเลียฝุ่นแป๊บหนึ่ง ไปทางซ้ายเข้ารูไป เราอ้อมขวาได้นี่ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ไงข้างหน้าเจอแล้ว น่าจะตายแล้วแหละ ฟันแรงจ้า แต่ตัวนี้ตึงสุดแล้ว ก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกัน